สวัสดีครับค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ภาพใหญ่ของจีน ช่องที่จะพาคุณมองจีนแบบไม่หลงภาพลวง ไม่หลุดประเด็น และไม่พลาดสัญญาณสำคัญของโลก วันนี้เรามีเรื่องร้อนที่กำลังสั่นทั้งสังคม ตั้งแต่เบื้องหลังเศรษฐกิจ อาหาร ความปลอดภัย ไปจนถึงเกมอำนาจที่หลายคนไม่ทันสังเกต ถ้าคุณอยากรู้ว่าความจริงชิ้นไหนกำลังถูกซ่อน และภาพใหญ่ที่กำลังก่อตัวคืออะไร อยู่กับเราให้ถึงวินาทีสุดท้าย เพราะตอนนี้ จีนอาจไม่ใช่จีนที่คุณเคยรู้จักอีกต่อไป จีน ประเทศที่ครั้งหนึ่ง เคยภาคภูมิใจกับวัฒนธรรมอาหารอันหลากหลาย และตลาดผู้บริโภคขนาดมหาศาล วันนี้กำลังจมดิ่งสู่ฝันร้ายของอาหารปลอมและอาหารพิษ สังคมที่ผู้คนพร้อมทำร้ายกันเองเพื่อกำไร นี่ไม่ใช่สงคราม ไม่ใช่ภัยธรรมชาติ แต่คือสิ่งที่อยู่ในจานอาหารของเราทุกวัน ตั้งแต่ปลิงทะเล เนื้อวัว ขนมปัง ไปจนถึงน้ำผึ้ง ทุกอย่างกำลังกลายเป็นอาวุธทำลายล้างเงียบๆ ความโหดร้ายมันรุนแรงจนแม้แต่สุนัขและแมวยังรับรู้ได้ จมูกของพวกมันแยกแยะของจริงออกจากเทคโนโลยีพิษที่มนุษย์สร้างขึ้นได้ ขณะที่มนุษย์นับล้านกลับต้องกลืนมันเข้าไปโดยไม่รู้ตัว และผลลัพธ์คือคลื่นของมะเร็ง ไตวาย และเส้นเลือดในสมองแตกที่เริ่มตั้งแต่อายุ 20 นี่คือสังคมที่ความเชื่อมั่นในอาหารได้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิงในปี 2025 ปีที่เรื่องอื้อฉาวปะทุไม่หยุด ดึงทั้งประเทศเข้าสู่วงจรทำลายตัวเองแบบไร้ทางออก ลองดูวิธีผลิตปลิงทะเลปลอมสิ มันคือผลงานสยองที่สร้างจากผงสาหร่าย โซเดียมอัลจิเนต โปรตีนถั่วเหลืองดัดแปลง แป้ง และสีคาราเมล ทุกอย่างถูกเทใส่พิมพ์ แล้วอัดขึ้นรูป พอเอาไปนึ่งและทำให้เย็น มันก็กลายเป็นของพรีเมียม วางขายตามตลาด แต่ยังมีเวอร์ชั่นสีเข้มที่ผสมเจลประหลาด ไม่มีคุณค่าทางอาหาร และเป็นพิษร้ายแรง ผู้ขายรู้ดี แต่ก็ยังขายให้พี่น้องร่วมชาติ เปลี่ยนมื้ออาหารในครอบครัวให้กลายเป็นยาพิษเงียบๆ ขนมล่าเถียวที่เคยเป็นความทรงจำวัยเด็ก ก็แท้จริงทำจากเนื้อปลอม ไม่ได้มีสัตว์จริงสักนิด ผู้คนช็อกเมื่อรู้ว่าซาลาเปาเนื้อไม่มีเนื้อจริง แม้แต่สเต็กในซูเปอร์มาร์เก็ตบิดเบาๆ ก็พบว่าข้างในยัดโฟมไว้ ความโกรธแค้นปะทุพร้อมเสียงตะโกนว่า นี่คืออาชญากรรม ขนมปังและมันโถก็นิ่มยืดเหมือนยาง บีบยังไงก็ไม่แตก มีคนถามว่า นี่มันกินได้จริงหรือ การทดลองกับสุนัขเผยความจริงเจ็บปวด ขนมปังทำเอง พวกมันกินทันที แต่ของจากร้านกลับเมินหนี บางตัวถึงกับปัสสาวะใส่เพื่อประท้วง ชาวเน็ตประชดว่า มนุษย์จีนทุกข์ยากกว่าสัตว์ เพราะสัตว์อย่างน้อยไม่ถูกบังคับให้กินสิ่งที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์ ไข่บางฟองผ่าออกมายังมีไข่อีกใบซ่อนอยู่ ลูกชิ้นผสมบอกแลก เหล้าปลอม ปลาแช่ยาสลบ คือเพียงเศษเสี้ยวของอุตสาหกรรมปลอมขนาดยักษ์ เลือดเป็ดที่แข็งตัว แม้อุณหภูมิ 38-39 องศา รถบรรทุกเต็มถังไม่ละลายสักนิด ทำให้คนตั้งคำถามว่า มโนธรรมมนุษย์หายไปไหน เนื้อเทียมเอาหมูเคลือบไขมันวัว ซ้อนชั้น แช่แข็ง หั่นเป็นสเต็ก ขายเด็ก เปิดซองมา เนื้อเหนียวติดกันเหมือนกาว คล้ายพลาสติกมากกว่าอาหารจริง และแม้แต่ผลไม้ กีวี สตรอเบอรี่ ลูกแพร อ้อย ก็ยังถูกพ่นสารเคมีเกินขนาด นี่คือโลกที่อาหารซึ่งควรหล่อเลี้ยงชีวิต กลับกลายเป็นกับดักมรณะที่ค่อยๆฆ่าเราอย่างเงียบงัน ตั้งแต่วินาทีแรกที่เราหยิบมันเข้าปาก มาตรฐานการกินที่บิดเบี้ยวได้สร้างพิษลึกเข้าสู่ระบบฮอร์โมน ทำลายตับ ไต และเส้นประสาทอย่างเงียบงัน เสียงเตือนดังมาจากแพทย์ว่า แค่ไปดูโรงพยาบาลก็รู้แล้ว มีวัยรุ่นกี่คนที่นอนติดเตียงเพราะมะเร็ง หรือเส้นเลือดสมองแตก โรคที่เคยเป็นของคนแก่กำลังกลืนกินคนหนุ่มสาว เด็กอายุ 15 แค่ดื่มชานมไม่กี่แก้วต่อเดือน ตรวจเลือดกลับขุ่นเหมือนนม เพราะไขมันพุ่งสูงผิดปกติ หมอออกโรงเตือนว่า การกินสะอาดคือเส้นแบ่งระหว่างชีวิตกับหายนะ ชายวัย 30 ที่กินสตรีทฟู้ดต่อเนื่อง 17 ปี วันนี้กลายเป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรัง อีกคนสงสัยมะเร็งลำไส้ ทรมานกับอาการถ่ายผิดปกติ และพูดด้วยเสียงสิ้นหวังว่า อาจอยู่ได้อีกไม่นาน เด็กๆ กินขนมไร้วันผลิต ไร้ใบรับรอง กลิ่นสารเคมีฉุน แฝงภัยที่คาดเดาไม่ได้ รถบรรทุกเนื้อเน่าเหม็น อ้างว่าเป็นอาหารสัตว์ แต่กลับหลุดเข้าไปถึงครัวเรือน แม้แต่น้ำผึ้งที่ดูบริสุทธิ์ที่สุด ก็ถูกปลอมอย่างแนบเนียน คนเลี้ยงผึ้งออกมาแฉแบรนด์ดังอย่าง ลินยูอันและบีซาน ที่ส่งสินค้าไปตรวจในห้องแล็บ ได้ผลชัดว่า ไม่มีฟรุกโตส ไม่มีเกสร ไม่มีโปรตีน นั่นไม่ใช่น้ำผึ้ง เขาประณามพ่อค้าออนไลน์นับหมื่นว่าเป็นการโกงหมู่ ขณะที่แพลตฟอร์มเงียบงัน หน่วยงานรัฐไม่ขยับ และผู้บริโภคถูกปฏิบัติเหมือนหญ้าที่ถูกตัดซ้ำๆ ความจริงโหดร้ายคือ ผู้คนกำลังทำร้ายกันเอง ผู้ผลิตรู้ว่ามันมีพิษแต่ยังขาย ผู้คุมกติกากลับไม่ทำหน้าที่ หลายคนประชดว่าการกินให้อิ่มก็เหมือนกลืนยาพิษ โรงพยาบาลแน่นด้วยคนหนุ่มที่เป็นมะเร็ง หมู่บ้านชนบทสูญเสียลูกหลานให้กับอาหารประหลาด แม้ในสหรัฐยังมีช้อนจากจีนติดป้ายเตือนก่อมะเร็ง แต่ในบ้านเกิดกลับใช้กันอย่างไม่ลังเล และวันนี้ภายใต้แสงนีออนของเมืองใหญ่ กับซอกซอยมันเยิ้ม เครื่องจักรมหึมากำลังหมุน อุตสาหกรรมอาหารสกปรกที่เปลี่ยนคนเป็นหนูทดลอง รายการ 10 อาหารพิษที่สุด ไม่ใช่คำเตือนธรรมดา แต่คือคำฟ้องระบบ และที่ครองอันดับหนึ่งคือ น้ำมันใช้แล้ว ตี 4ที่อู่ฮั่น คุณยายก้มตักน้ำมันจากถังขยะ ที่ฉางซาคนตักจากท่อระบายน้ำ ที่กวางโจวมีคนหอบน้ำมันเหลือจากหม้อไฟต่อหน้าสาธารณชน ทุกคนรู้ปลายทาง มันจะถูกกรอง ต้มซ้ำ ใส่กลิ่นและสีอุตสาหกรรม แล้วขายเป็นน้ำมันสะอาด ราคาถูก เหมือนแลกด้วยชีวิตผู้คน น้ำมันพืชราคาถูกแบบกิโลกรัมวันนี้ ถูกกว่าน้ำมันกินจริงเกือบ 3 เท่า ย้อนกลับไปปี 2010 ผู้เชี่ยวชาญเคยประเมินว่า อย่างน้อย 10% ของน้ำมันที่ใช้ในร้านอาหารจีน คือน้ำมันใช้แล้ว และวันนี้ตัวเลขนั้นน่ากลัวยิ่งกว่า ของเหลวข้นสีคล้ำพวกนี้อัดแน่นไปด้วยแบคทีเรีย โลหะหนัก เบนโซไพรีน และอะฟลาท็อกซิน สารพิษที่รุนแรงกว่าอาร์เซนิกเป็นร้อยเท่า การกินมันซ้ำๆก็เหมือนเปิดประตูเชื้อเชิญมะเร็งตับ ความผิดปกติของระบบประสาท และสโตรกให้ค่อยๆ คืบคลานเข้ามา ต่อมาคือเนื้อคอหมูที่เต็มไปด้วยต่อมน้ำเหลืองและไทรอยด์ ส่วนที่สกปรกที่สุดของร่างกายสัตว์ กลับถูกนำมาบดเป็นไส้ซาลาเปา เนื้อย่าง และหม้อไฟ เดือนมีนาคมปีนี้ สื่อจีนต้องยอมรับว่า บางโรงงานในหูหนาน ใช้เนื้อคอที่ยังมีต่อมและต่อมน้ำเหลืองติดอยู่ แต่ติดป้ายเป็นเนื้อคุณภาพดี ไขมันยังถูกผสมบอแร็กซ์ให้ดูเด้งเหมือนยาง ทั้งที่แค่ 10 กรัม ก็ทำให้เกิดพิษเฉียบพลัน และทำลายตับไตถาวร ต่อมาคือน้ำซีอิ๊วจากเส้นผม เส้นผมจากร้านตัดผม ขยะทางการแพทย์ และพื้นโรงงาน ถูกแช่โซดาไฟอุตสาหกรรม ให้สลายเป็นกรดอะมิโน แล้วผสมเกลือ น้ำตาล สารข้นและกลิ่น ราคาราวครึ่งเดียวของของแท้ แต่เต็มไปด้วยสารหนูและตะกั่ว เมื่อถูกออกซิไดซ์ สารหนูกลายเป็นกรด สารหนู สารพิษที่ฆ่าคนแบบไร้ร่องรอย ของเหลวสีดำที่คุณราดข้าว หรือคลุกเส้น อาจมาจากผมสกปรกกับเคมี ต่อมาคือข้าวพิษ ข้าวรา ข้าวปนแคดเมียม ข้าวเก็บค้างยุคเก่า ถูกขัดเงาด้วยน้ำมันอุตสาหกรรม และแต่งกลิ่นให้หอม หูหนานเคยปล่อยข้าวแคดเมียมกว่า 400 ตัน เข้าสู่ตลาด ใช้ทำเส้นและแป้งให้เด็ก เพียงอะฟลาท็อกซินเท่าเมล็ดงาในข้าว 1 ตัน ก็พอทำให้เป็นมะเร็ง ข้าวแบบนี้มักเหลืองขุ่น เปราะ และมีกลิ่นอับ แม้ผ่านการหุง ต่อมาคือ แป้งและซาลาเปาสีขาวจ้า และลูกใหญ่ จากเบนโซอิลเปอร์ออกไซด์และการรมกำมะถัน คราบ SO2 สะสมทำลายปอดและตับ ซาลาเปาที่บีบไม่ยุบคือสัญญาณพิษ ต่อมาคือ ไส้กรอกจากสัตว์ป่วยหรือตาย ซากหมู ไก่ เป็ด ทั้งขน ถูกยัดลงปลอกที่ย้อมสี และโซเดียมไนไตรท์เกินมาตรฐาน คนกินรายงานคลื่นไส้สองคำ แล้วท้องเสียครึ่งชั่วโมง ต่อมาคือ ผักดองพิษจากโรงงานเถื่อน คนงานใช้พลั่วคลุกผักกับมูลหนูมูลหมา เติมสารฟอกขาวและสีเหลืองสังเคราะห์ ผลิตได้เป็นตันในไม่กี่สัปดาห์ กินต่อเนื่อง กัดกร่อนตับ ไต และลำไส้ ต่อมาคือ เส้นและก๋วยเตี๋ยวข้าว ที่ฟอกด้วยกรดออกซาลิก จากอุตสาหกรรมสิ่งทอ และฟอร์มาลดีไฮด์ หลายพื้นที่ยังใช้ข้าวหมดอายุที่ปนอะฟลาท็อกซิน เหตุอาหารเป็นพิษในยูนนาน ทำคนชักอาเจียน ตรวจพบสูงกว่ามาตรฐาน 20 เท่า ต่อมาคือ เหลียงเฟินเย็นๆ ที่ปนบอแร็กซ์และยาฆ่าแมลง ตัวอย่างหลายชิ้นเกินเกณฑ์หลายสิบเท่า และสุดท้าย ถั่วงอก สารเคมีไร้ราก ลำต้นพอง สีขาวซีด จากยูเรีย สารฆ่าราก และสารฟอกอุตสาหกรรม เก็บเกี่ยวได้ใน 3-4 วัน แต่แลกด้วยสุขภาพของทั้งสังคม การผลิตถั่วงอกให้ขาวอวบสวยงาม ช่วยเพิ่มผลผลิตได้กว่า 30% แต่คนที่กินมันกลับต้องแลกด้วยฮอร์โมนปั่นป่วน วัยแรกรุ่นก่อนวัย และความเสี่ยงเป็นหมัน นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุรายกรณี แต่มันคือปัญหาเชิงระบบ ตั้งแต่ยุคเปิดประเทศที่เงินถูกยกให้สูงกว่าศีลธรรม อุตสาหกรรมอาหารก็เริ่มพังทลาย อาหารพิษอยู่ได้เพราะมีเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นคุ้มครอง แบ่งผลประโยชน์ และหน่วยงานกำกับเลือกที่จะหลับตาข้างหนึ่ง นักวิจารณ์อย่างถังจิ้งหยวน ชี้ตรงๆ ว่าโรงงานอาหารสกปรกมีสายสัมพันธ์กับผู้มีอำนาจ ระบบนี้ฝังรากลึกจนถอนแทบไม่ออก ทุกวัน คนจีนกว่าพันล้านชีวิตกำลังเล่นรูเล็ตรัสเซียกับมื้ออาหาร พวกเขาไม่รู้ว่าน้ำมันในจานมาจากท่อระบายน้ำหรือจากโรงกลั่นสะอาด ไม่รู้ว่าไส้ซาลาเปามาจากหมูป่วยหรือหมูดี ไม่รู้ว่าน้ำซีอิ๊วในขวดทำจากถั่วเหลืองหรือจากเส้นผม สิ่งเดียวที่รู้คือโรงพยาบาลแน่นขนัดด้วยคนหนุ่ม มะเร็งตับ ไตวาย สโตรก เด็ก 10 ขวบเข้าสู่วัยรุ่นก่อนเวลา โรคของคนแก่กำลังถล่มคนรุ่นเก้าตี่และ 2000 นี่ไม่ใช่ปัญหาขาดเทคโนโลยีหรือเงิน แต่คือปัญหามโนธรรมที่ด้านชา และระบบที่คุ้มครองความตายผ่านอาหารสกปรก 10 พิษของจีนไม่ใช่แค่รายชื่อ มันเหมือนมีด 10 เล่มที่แทงท้องทุกวัน สร้างความเจ็บปวดไม่รู้จบ และที่โหดร้ายที่สุดคือ ทุกอย่างถูกผลิต ขนส่ง และกินโดยคนจีนใส่ปากคนจีนเอง ประเทศที่เคยถูกยกย่องเรื่องพลังและปัญญา กำลังวางยาตัวเองทีละมื้อ โดยไม่ต้องมีศัตรูจากภายนอกเลย ในฐานะนักวิเคราะห์การเมือง ผมต้องบอกตรงๆว่า วิกฤตอาหารสกปรกในจีนไม่ใช่เรื่องสุขภาพเท่านั้น แต่มันคือสัญญาณของความเสื่อมเชิงโครงสร้างของรัฐ เมื่อระบบกำกับดูแลถูกเจาะด้วยผลประโยชน์และคอร์รัปชัน ความปลอดภัยของประชาชนย่อมกลายเป็นของแลกเปลี่ยน วันนี้รัฐบาลปักกิ่งอาจยังควบคุมสื่อและกดเสียงวิจารณ์ได้ แต่ไม่สามารถปิดปากโรงพยาบาลที่เต็มไปด้วยคนหนุ่มสาวที่ป่วยหนักได้ หากแนวโน้มนี้ดำเนินต่อไป ความไม่พอใจในระดับครัวเรือนจะสะสมกลายเป็นแรงกดดันทางการเมือง เพราะเมื่อประชาชนไม่เชื่อว่าอาหารของตนปลอดภัย พวกเขาก็จะไม่เชื่อรัฐเช่นกัน ในระยะสั้น เราจะเห็นการกวาดล้างเชิงสัญลักษณ์ และการลงโทษแพะรับบาป แต่ถ้าไม่มีการปฏิรูปโครงสร้าง ความสัมพันธ์ระหว่างทุนท้องถิ่นกับเจ้าหน้าที่ และระบบตรวจสอบอิสระ วงจรอาหารพิษจะกลับมาเสมอ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า จีนอาจเผชิญต้นทุนทางสังคมสูงขึ้น ตั้งแต่ภาระสาธารณสุข ไปจนถึงความชอบธรรมของรัฐบาล และนี่คือจุดตัดสินว่า ภาพใหญ่ของจีนจะเลือกเส้นทางฟื้นฟูด้วยความโปร่งใส หรือเดินหน้าสู่ความเสี่ยงที่ลึกกว่าเดิม ข่าวสารของเราขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังข่าวสารทางช่อง ภาพใหญ่ของจีน กดสมัครสมาชิกช่อง เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ล่าสุด กดถูกใจวิดีโอ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราพัฒนาช่องต่อไป สวัสดี แล้วพบกันใหม่ในข่าวสารครั้งต่อไป
ภาวะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ก่อนวัย และความปกติของระบบฮอร์โมน ภาวะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ก่อนวัย และความเสี่ยงต่อภาวะมีบุตรยาก นี่ไม่ใช่เหตุการณ์แยกส่วนอีกต่อไป แต่มันคือ นี่ไม่ใช่เหตุการณ์แยกส่วนอีกต่อไป แต่มันคือทั้งระบบ ตั้งแต่ยุคปฏิรูปเปิดประเทศ เมื่อกำไรถูกยกขึ้นเหนือทุกคุณค่า จริยธรรมของอุตสาหกรรมอาหารก็พังทลายลง โรงงานพิษอยู่รอดได้เพราะมีร่มคุ้มกัน เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นแบ่งผลประโยชน์ หน่วยงานกำกับดูแลเลือกหลับตาข้างหนึ่ง นักวิจารณ์ถังจิงหยวนพูดตรงไปตรงมา แก่นแท้คือผู้ผลิตอาหารพิษมีความสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่รัฐ ระบบนี้ถูกทำให้เป็นสถาบัน ฝังลึกอยู่ในสายเลือดแล้ว ทุกวัน ชาวจีน 1,000 ล้าน ทุกวัน ชาวจีน 1,000 ล้านคนต้องเล่นเกมรูเล็ตรัสเซียกับมื้ออาหารของตัวเอง พวกเขาไม่รู้ว่าข้าวของตัวเอง พวกเขาไม่รู้ว่าข้าวผัดในวันนี้ใช้น้ำมันจากท่อระบายน้ำหรือน้ำมันสะอาด ไม่รู้ว่าเนื้อในซาลาเปามาจากคอหมูป่วยหรือหมูแข็งแรง ไม่รู้ว่าซีอิ๊วในขวดต้มจากถั่วเหลืองหรือจากเส้นผมมนุษย์ สิ่งที่พวกเขารู้คือโรงพยาบาล สิ่งที่พวกเขารู้คือโรงพยาบาลแน่นไปด้วยคนหนุ่มสาว มะเร็งตับ ไตวาย เส้นเลือดสมองแตก เด็กเส้นเลือดสมองแตก เด็กอายุ 10 ขวบเข้าสู่วัยรุ่นก่อนวัย และโรคที่เคยเป็นของคนชรากำลังถาโถมเส้นเลือดสมองแตก เด็กอายุ 10 ขวบเข้าสู่วัยรุ่นก่อนวัย และโรคที่เคยเป็นของคนชรากำลังถาโถมใส่คนรุ่น 90 รุ่น 2000 นี่ไม่ใช่ปัญหาขาดเทคโนโลยี ไม่ใช่เพราะขาดเงิน นี่คือปัญหาของมโนธรรมที่ตายแล้ว แล้วระบบที่คุ้มครองธรรมที่ตายแล้ว แล้วระบบที่คุ้มครองความตายนั้น อาหารสกปรก 10 ชนิดของจีนไม่ใช่แค่รายชื่อ ชนิดของจีนไม่ใช่แค่รายชื่อ แต่มันคือมีด 10 เล่มที่ปักลงในกระเพาะทุกวัน เจ็บปวดยิ่งกว่า ปวดยิ่งกว่า ทั้งหมดนี้ถูกผลิต กระจาย และบริโภคโดยคนจีนเพื่อคนจีนเอง ชนชาติหนึ่งที่เคยได้รับยกย่องในความแกร่งและความเฉลียวฉลาดกำลังค่อยๆ วางยาพิษตัวเองในทุกมื้ออาหาร โดยไม่ต้องมีศัตรูใดๆจากภายนอก